วันนี้มาเก็บเห็ดโคนญี่ปุ่นกันจ้า เห็ดโคนญี่ปุ่นของเรา ดอกบานเต็มที่แล้ว วันนี้ดอกบานประมาณสี่ก้อน วันก่อนก็บานประมาณสองก้อน เพาะเล็กๆ ประมาณ 20 ก้อนแค่นั้นเอง เราก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ก้อนไหนที่เก็บไปแล้วเราก็แยกออก เราแยกออกไปประมาณสี่ห้าก้อนแล้ว เพราะว่าน้องออกดอกไปแล้ว เราจะพักประมาณ 20 วัน แล้วเราก็จะค่อยมารดน้ำอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ ได้เยอะมากเลยเนี่ย อุ๊ย ดอกนี้เพิ่งเริ่มออก ดอกนี้เพิ่งเริ่มออก ตอนนี้มันเย็น ประมาณสัก 6 โมงได้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ มืด โอ้ย ก้อนนี้ดอกเยอะมาก แน่นสุดเลย ดอกเยอะจริงๆ นี่ โอเค อันนี้ได้เยอะหน่อย ได้สี่ก้อนเลย อึ๊บ ไม่ออก โอเค โอ้ อร่อยแน่ๆเลย เมนูเย็นนี้ โอเคค่ะ บ๊ายบาย